สวัสดีค่ะ พบกับ YouTube แรงบันดาลใจอีกแล้วนะคะ ค่ะ มื้อนี้ข่อยก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วข่อยได้เว้าถึง เกี่ยวกับว่าข่อยเฮ็ดจั่งใดช่องของมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่อยเติบโตนะคะ ถึงจะเป็นการเติบโตเล็กๆน้อยๆ แต่ก็เป็นการเติบโตที่เฮ็ดให้ มีรายได้ทุกเดือนนะคะ มันเป็นประสบการณ์ ของข่อยโดยตรงนะคะ เพราะว่าข่อยนะได้เอาความรู้จากที่ข่อยได้ไป หาเบิ่งนำช่องใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เอามาปรับปรุง เอามาวิเคราะห์ช่องของเจ้าของนะคะ แล้วข่อยก็เลยค้นพบว่าข่อยควรจะเฮ็ดจั่งใดนะคะ คลิปที่แล้วข่อยก็เว้าถึงเรื่อง แรกก็คือการตั้งชื่อเรื่องนะคะ แล้วก็การหาคอนเทนต์ การคิดคอนเทนต์นะคะ ในช่องของมาดามบ้านนอกข่อยก็เฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับการเล่าเรื่องราวชีวิตของข่อยตั้งแต่เริ่มต้น ที่ข่อยได้มาอยู่เมืองนอก ที่ข่อยได้มาอยู่ประเทศสวีเดนนะคะ อันนั้นก็เป็นเรื่องราวในอดีตที่ข่อยเอามาเล่านะคะ แล้วก็เฮ็ดให้ข่อยมียอดซับสไครบ์ถึง 20,000 ณ ปัจจุบันนะคะ แล้วก็มีรายได้ทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็มีคำถามจาก FC ของช่องมาดามบ้านนอกนั่นแหละค่ะ ที่เขามาถามข่อย หลังบ้านนะคะว่า น้องนานา พี่ว่าจะเฮ็ด คอนเทนต์เกี่ยวกับการทำอาหาร จะควรให้พี่น่ะตั้งชื่อว่าจั่งใด ว่าซั่นค่ะทุกคน การนำเสนอเรื่องการทำอาหารนี่ก็ หมายถึงว่าเฮาน่ะเป็น พ่อครัวแม่ครัวนะคะ คำที่เหมาะที่สิเป็น เอามาตั้งชื่อเรื่อง นอกจากชื่อเฮาแล้วนะก็คือ การเป็น เชฟนะคะ สมมติว่า ข่อยชื่อนานาจั่งซี้นะคะ ทุกคนก็ตั้งชื่อว่าเชฟนานา หรือเฮาอาจจะไปแอบแปะช่องดังๆนะคะ ก็ มันจะมีช่องดังที่มียอดวิวหลายๆล้านจั่งซี้ แล้วก็มีผู้ติดตามเป็นล้านๆจั่งซี้ เฮาก็ไปแอบแปะชื่อเขานะคะ ก็ มีช่องหนึ่งนะคะที่ดัง เฮาก็สมมติว่าเฮาน่ะ ข่อยชื่อ นานาแม่นบ่ค่ะ ข่อยก็จะไปตั้งชื่อกับข้าวกับนานาจั่งซี้ก็ได้นะคะ หรือก็ คันแม่นเฮาชื่อว่า จุ๋มจั่งซี้ก็กับข้าวกับจุ๋มจั่งซี้ก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่ามันจะมีช่องดังๆ ที่ชื่อเสียงเขาโด่งดัง ถ้าเฮาตั้งชื่อไปแอบแฝงเขา เฮาก็มีโอกาสที่เขานะ ผู้ชมน่ะจะได้เห็นชื่อคลิป อาจจะได้เห็นชื่อช่องเฮานำนะคะ ก็มีหลายๆ ชื่อนะคะ แต่ว่าส่วนมากนะก็จะการทำกับข้าวนี่ก็ใช้เวลาเป็น 3-4 เดือนก็จั่งค่อยปังก็มีนะคะ บางคนก็ใช้เวลาเป็นปีนะคะ ถ้าเฮาเฮ็ดหน้าปกหรือคอนเทนต์ออกมาดีๆ ก็ดังไวนะคะทุกคน แล้วก็เนื้อหาของคอนเทนต์ในการทำกับข้าวนะคะ มันจะต้องชัดเจนอยู่แล้วล่ะค่ะ เรื่องส่วนผสมส่วนประกอบจั่งซี้นะคะ แต่ว่าถ้าเฮามีลีลาในการเว้า ในการพากย์ ในการที่เฮาทำนี่ มันจะยิ่งเฮ็ดให้เฮามีสีสันนำนะคะทุกคน การเว้าหรือร้องรำทำเพลงไปนำประกอบจั่งซี้นะคะ ตามที่ข้อยไปเบิ่งที่เกี่ยวกับการเฮ็ดอาหารนะ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้นะ ก็จะเรียกยอดดูจากท่านผู้ชมได้นะคะ แต่สิ่งสำคัญนะ เฮาจะต้องเฮ็ดหน้าปกให้มันสวยหรู แล้วก็ให้เฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้ท่านผู้ชมนะสะดุดตานะคะ หน้าปกเฮาเด่น ท่านผู้ชมนะก็จะเข้ามากดเบิ่งของเฮานะคะ ขนาดทอดไข่ซื่อๆ นะก็ปังมียอดวิวเป็นหลายล้านนะคะทุกคน เพราะว่าเขาเฮ็ดนะ หน้าปกสีสันนะ มันน่าดู มันน่าชมนะคะ ก็ลองไปเบิ่งนะคะ หาคอนเทนต์แล้วก็หาเบิ่งหลายๆ ช่องนะคะ เกี่ยวกับอาหารว่าเฮาน่ะสิเฮ็ดจั่งใด แล้วก็เอามาประกอบกับบุคลิกของเฮา แล้วก็ไปมองหาช่องที่ดังๆ แล้วก็เอามาเป็นแรงบันดาลใจให้เฮาเฮ็ดนะคะ รับรองว่าปังแท้แน่นอนนะคะ อันนี้ก็ขอฝากคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ ที่เขียนเข้ามาถามข้อยนะคะ ว่าอยากที่จะทำกับข้าว ทำอาหารในช่องยูทูบนะคะ ว่าควรจะตั้งชื่อว่าจั่งใดนะคะ แล้วก็ควรจะเฮ็ดคอนเทนต์ออกมาในรูปใดจั่งซี้นะคะ อันนี้ก็นี่ล่ะค่ะ ข้อยก็ขอแนะนำลักษณะนี้นะคะ ก็อยากที่จะให้ไปหาเบิ่งช่องที่ดังๆ นะคะ เพื่อที่จะเอามาเป็นตัวอย่างนะคะ ค่ะ แล้วข้อยก็จะเว้าต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วก็เว้าไปสองหัวข้อเองนะคะ หัวข้อที่สามก็คือเรื่องการทำปกนี่แหละค่ะ การทำปกนี่นะ เป็นหน้าตา เป็นหน้าต่าง เป็นประตูของช่องเลยนะคะ เฮาน่าจะต้องเฮ็ดปกให้มันเด่น ให้มันสวย แล้วก็มีแบรนด์ของเฮานั่นก็คือรูปภาพเฮานี่แหละค่ะ บางคนน่ะก็บ่ใส่แบรนด์ของเจ้าของนะคะ ถ้าเขาบ่ใส่แบรนด์นี่เขาก็จะบ่รู้หน้าตาของเฮานะคะทุกคน แต่ว่าข้อยน่ะอยากที่จะให้ทุกคนใส่แบรนด์เจ้าของ แล้วก็เฮ็ดปกให้มันออกมาสวยๆ แล้วก็ คำเขียนในหน้าปกก็ต้องเขียนให้สะดุดตานะคะ ให้เป็นคำจูงใจให้คนเข้ามากดเบิ่งเป็นคำที่ดึงดูดนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะอดบ่ได้ที่จะกดเข้ามาเบิ่งช่องของเฮานะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือข้อที่ 3 ที่ข้อยได้นำมาปรับปรุงช่องของข้อย ช่องมาดามบ้านนอกไลฟ์อินสวีเดนนะคะ จนข้อยนะได้มีเงินเดือน มีรายได้ทุกๆเดือนเลยนะคะ ค่ะ มื้อนี้ข้อยก็สิขอเว้าแค่นี้นะคะ เฮาเอาไว้คุยกันต่อในคลิปต่อไปนะคะทุกคน ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ มื้อนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ